อยากขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วม ซึ่งไม่ได้มีแค่ภาคใต้ มีอยุธยาและมีอีกหลาย ๆ จังหวัดที่น้ำเคยท่วมแล้วก็แห้งไปแล้วอีกหลาย ๆ ที่ แต่สิ่งที่หนักกว่าน้ำท่วมมันคือการฟื้นฟูเยียวยาการทำความสะอาด อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยแม้หาดใหญ่น้ำแห้งแล้ว ความลำบากความสาหัสมันก็ยังเกิดขึ้นกับการที่มีขยะกองโต มีฝุ่น PM มีการเยียวยาดูแล รักษาบาดแผลกายใจ แล้วก็สถานที่ทรัพย์สินอะไรต่างๆ จริงๆ อยากส่งกำลังใจกับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ด้วย เพราะได้ข่าวตอนนี้น้ำก็ยังไม่ได้ลดเท่าที่ควรเลยนะคะ แล้วก็ยังมีอีกหลาย ๆ ที่ที่ยังแบบวิกฤตอีกเยอะแยะมาก แต่ไม่ได้เป็นข่าวนะคะ แล้วก็จากส่วนตัวที่ดาได้มีโอกาสไปลงพื้นที่ช่วยผู้ประสบภัยที่เชียงรายนะคะ ที่นครศรีธรรมราชเมื่อ10 ปีก่อน แล้วก็ที่ขอนแก่นที่อยุธยาไปมาหลากหลายที่มากแล้วนะคะ ที่เชียงรายก็น่าเห็นใจมาก อันนี้คือโคลนถล่มเลยแหละโคลนท่วมแล้ว คือมันหนักหนาสาหัสมาก หาดใหญ่ก็มีความหนักในแบบเฉพาะของหาดใหญ่เหมือนที่เรารู้กันก็คือ มันอาจจะเป็นความประมาทเลินเล่อผิดพลาดของหน่วยราชการของรัฐบาลหรือเปล่า ที่ประเมินสถานการณ์ผิดพลาดทำให้ประชาชนอพยพไม่ทัน แล้วก็ขอแสดงความไว้อาลัยเนาะแล้วก็ขอส่งกำลังใจนะคะ ให้กับผู้ที่ต้องสูญเสียชีวิตนะคะ ซึ่งหลายพันรายเลยทีเดียวนะ แต่ข่าวก็ต้องการปกปิดเพื่ออะไร เพื่อที่เงินจะได้น้อยลงหรือเปล่า อันเนี้ยก็อยากจะเป็นกำลังใจ และอยากให้พวกเรามีสติในการดำรงชีวิต แล้วก็มีเหตุมีผล อย่าเชื่อแค่ข่าวสาร อย่าเชื่อแค่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ให้เราเชื่อสัญชาตญาณและให้เราประเมินสถานการณ์ ซึ่งโอ้โหพอดาเจอเหตุการณ์นี้ อันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยที่รอบนี้ไม่ได้ลงพื้นที่ไปหาดใหญ่ เพราะว่าปกติจริงๆเตรียมจองตั๋วอะไรไว้แล้วนะโอ้โหแต่พอเห็นค่าตั๋วแล้ว อลังการแล้วก็บวกกับคุณพ่อคุณแม่ไม่ค่อยสบายนะคะ ก็เลยดูแลคุณพ่อคุณแม่ ดังนั้นนะคะช่วงนี้คนกำลังหดหู่สิ้นหวังท้อแท้ แล้วก็อยากได้กำลังใจเยอะมาก ส่วนคนที่กำลังบริจาค ก็อย่าลืมกลับมาดูแลใจตัวเองด้วยว่าเราเอาใจเราอะลงไปเล่นกับเรื่องราวเหล่านั้นมากเกินไปหรือเปล่า หรือคนที่เป็นผู้ประสบภัยเองนะคะ ก็อยากส่งกำลังใจอยากให้พลังกำลังใจ อย่าคิดว่านี่มันคือจุดสุดท้ายของชีวิตแล้ว มันมีสิ่งที่ จะดียิ่งขึ้นไปกว่านี้นะคะ One door close one door open แม้ประตูชีวิตด้านนี้ปิด แต่เดี๋ยวมันจะมีประตูชีวิตใหม่ เปิด แล้วก็ให้โอกาสเราอย่างแน่นอนนะคะ อยากขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้แล้วก็อยาก call out แล้วกันนะคะ ให้ทางฝั่งรัฐบาลฝ่ายราชการเนี่ยกลับมา take action แล้วก็ดูแลแล้วก็ลัดขั้นตอนเพื่ออำนวยความสะดวกสบายให้กับผู้ประสบภัย และช่วยส่งแสงไปจนถึงผู้ประสบภัยที่อื่น ๆด้วย ให้ใช้มาตรฐานเดียวกันกับหาดใหญ่ค่ะ เพราะว่าทุกที่เนี่ยก็ล้วนเกิดการสูญเสีย เช่นเดียวกัน แต่อาจจะไม่ ช็อกแล้วก็รุนแรงใหญ่เท่าหาดใหญ่ก็ตาม แต่พื้นที่อื่นเขาก็เสียหาย ก็อยากเป็นกำลังใจ แล้วก็ส่งพลังใจให้กับทุกท่านทุกคนนะคะ ใครอยากฟังดาแชร์ความเห็นเรื่องอะไรนะคะ ฝากคอมเมนต์นะคะ กดติดตามเคาะใจนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาตามไลฟ์สดได้นะคะ ดาจะมีไลฟ์สดชวนสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ ฮีลใจทุกคืน ฝากแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ